ครับหลังจากที่พี่น้องถามผมมานะครับพี่น้อง วันนี้ผมจะมาถามพี่น้องบ้างนะครับ <coughs> ผมจะกลับมาถามพี่น้องบ้างนะครับ โดยเฉพาะฮิตาชินะครับฮิตาชินี่ครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนนะครับโดยเฉพาะรุ่นนี้นะครับพี่น้อง รุ่นนี้อาการเกิดขึ้นบ่อยมากนะครับ พี่น้องต้องเคยเจออย่างแน่นอนนะครับพี่น้อง ทีนี้ผมจะถามแล้วนะครับพี่น้องว่า พี่น้องเคยเจออาการแบบนี้หรือเปล่านะครับพี่น้องอาการของมันนะครับ อาการของมันคือ <coughs> ปกติ มันก็ซักได้นะครับ ถ้ามันจะลวนมานะครับพี่น้อง ถ้ามันจะลวนมามันจะลวนเลยครับพี่น้องทำงานไม่เสร็จ ทำงานไม่เสร็จ ทำงานไม่เสร็จตอนไหนครับตอนที่มันจะปั่นแห้งครับพี่น้อง <coughs> มันซักได้ พอจะปั่นแห้งเดนน้ำทิ้ง เดนน้ำทิ้งหมุน เดนน้ำทิ้งหมุนหารอบเพื่อที่จะทำการปั่นแห้งและเดนน้ำทิ้งจะดึงน้ำออก ช่วงนั้นมันจะสะดุดเลยครับพี่น้อง <coughs> มันจะไม่ทำงานและปล่อยถังด้านในลอยไปนะครับลอยมานะครับพี่น้อง เสร็จแล้วมันก็ ปล่อยน้ำอยู่ในถังเหมือนเดิมนะครับพี่น้องอาการเหล่านี้นะครับ อาการเหล่านี้มันจะปล่อยน้ำอยู่ในถังนี่ครับหมุนไปหมุนมาเอ่ยเอ่ยอยู่แบบนี้ครับ และบางวันนะครับบางวันถ้าเรามากดให้มันทำงานนะครับพี่น้อง มันทำงานได้เลยครับทำงานได้ทั้งวัน สัก2ถัง3ถังมันก็ยังทำงานได้ แต่พรุ่งนี้เรามากดทำงานมาซักใหม่มันไม่ทำงานนะครับอาการแบบนี้พี่น้องต้องเคยเจอนะครับต้องเคยเจออย่างแน่นอน แต่ส่วนใหญ่แล้ว มันจะเป็นฮิตาชิ <coughs> รุ่นนี้นะครับพี่น้องมันจะเป็นฮิตาชิรุ่นนี้รุ่นฝากระจกนี่นะครับพี่น้อง รุ่นฝากระจกนี้จะเจอบ่อยมากนะครับ บ่อย รุ่นนี้แหละครับ รุ่นฝากระจกนี้จะเจอบ่อยมาก <coughs> เมื่อพี่น้องทำการซักผ้า ซักผ้าเสร็จ มันจะปล่อยน้ำเดนน้ำทิ้งเริ่มหมุน ช่วงนั้น มันจะหยุดการทำงาน และปล่อยน้ำคาไว้ในถังอยู่เหมือนเดิมนะครับพี่น้อง พี่น้องบางท่านก็คิดว่าเดนน้ำทิ้งมันเสีย นะครับและบางท่านก็คิดว่า สวิตช์ฝาตัวนี้นะครับเสียนะครับพี่น้องเพราะอาการมันจะออกมาแบบนั้น เพราะว่าอันนี้ก็ไม่ล็อกนะครับไอเดนน้ำทิ้งก็หมุนไม่จบ ปล่อยน้ำไปบ้างปิดบ้างปล่อยบ้างปิดบ้าง แล้วถังด้านในก็จะลอยไปลอยมาปล่อยน้ำอยู่ในถังเหมือนเดิมเมื่อได้เวลาCPU ก็ทำการปิดไฟปล่อยน้ำแช่อยู่ในถังเหมือนเดิมนะครับพี่น้อง อาการแบบนี้ <coughs> พี่น้องหลายท่าน ก็คิดว่าเดนน้ำทิ้งนั่นแหละครับเสีย ก็ต้องพากันไปแกะไปงัดนะครับอาการลอยแบบนี้คิดว่าเดนน้ำทิ้งเสียแล้วครับทำงานไม่ได้นะครับ เสร็จแล้ว <coughs> ก็พากันไปงัดไปแงะ <coughs> เดนน้ำทิ้ง นะครับ ต่อมาก็จะพากันไปดูไอ้ สวิตช์ฝาล็อกนะครับสวิตช์ล็อกฝาตัวนี้นะครับพี่น้องจะไปดูสวิตช์ล็อกฝาว่าทำไมมันเป็นแบบนี้นะครับ หลังจากที่ตรวจไปตรวจมาบางครั้งเราก็จะวางยาตัวเองไปด้วย จากนั้นมาพี่น้องก็จะมาทำการแกะบอร์ดแล้วครับพี่น้อง แกะเมมบอร์ดออกมาเช็คดูนั่นดูนี่นะครับในที่สุดก็เอาไม่ได้เหมือนเดิมนะครับ อาการนี้ไม่ยากครับเส้นผมบังภูเขานิดเดียวนะครับ ถ้าเป็นอาการนี้เรียกว่าอาการ pressure error นะครับพี่น้อง อาการ pressure error นี้ <coughs> มันเกิดมาได้อย่างไร และสาเหตุมันมาจากไหนนะครับพี่น้อง ผมจะพาพี่น้องมาดูอาการของไอ้ สาเหตุของมันที่ทำให้ pressure error นี้นะครับพี่น้อง มาดูกันนะครับ pressure error เกิดจาก reed switch นะครับพี่น้อง reed switch ในเมมบอร์ดนี่นะครับ reed switch ที่อยู่ในเมมบอร์ดนี่นะครับและมีแม่เหล็กดึงดูดไว้นะครับ ที่ฝานะครับพี่น้องเห็นไหมครับนี่นะครับ พามาดูก่อน เพราะมันจะมีเหมือนกันหมดครับฮิตาชิ นี่ครับ สาเหตุที่ pressure error ได้เกิดมาจาก reed switch ตัวนี้นะครับพี่น้อง reed switch ตัวนี้ที่หน้าสัมผัส ที่เราปิดลงมานะครับพี่น้อง นี่นะครับเมื่อเราปิดลงมานะครับพี่น้อง เมื่อเราปิดลงมาครับ reed switch จะมีปัญหาครับทำไมถึงมีปัญหาแบบนั้นได้นะครับพี่น้อง ก็มีพี่น้องหลายท่านว่าเอ๊ะ ไอ reed switch ตัวนี้ปกติแล้ว ถ้ามันเสีย อันนี้นะครับ reed switch ตัวนี้นะครับพี่น้อง ถ้ามันเสีย แบบถาวรเลยนะครับมันจะขึ้น C3 นะครับพี่น้อง แต่ reed switch ตัวนี้ถ้ามันยังไม่เสียแต่ว่าค่ามันต่ำไป ค่ามันต่ำเกินขนาด จนทำให้ pressure จับความถี่มันไม่ได้ มันก็ไม่ขึ้น C3 นะครับไอ้ตัวนี้นะครับมันไม่ขึ้น C3 เนื่องจากว่า หนึ่ง reed switch มันเริ่มเสียแล้วแม่เหล็กมันเสื่อมค่านะครับ แต่ว่ามันยังไม่เสีย มันยังทำงานได้อยู่ มันเลยไม่ขึ้น C3 นะครับ <coughs> หลังจากนั้น <coughs> มันก็จะไปทำให้ pressure error pressure error ตอนไหนครับตอนที่จะเดนน้ำทิ้งเริ่มทำงานนะครับพี่น้อง เมื่อเดนน้ำทิ้งเริ่มทำงานไอตัวนี้ ความถี่ สัญญาณมันจับไม่ได้ pressure จับความถี่จากตัวนี้ไม่ได้ pressure ก็สร้างความถี่ให้ CPU ไม่ได้ในที่สุด CPU ก็สั่งหยุดการทำงานปล่อยน้ำแช่อยู่ในถังเหมือนเดิมนะครับพี่น้องอันนี้นะครับและถังตัวนี้ก็จะลอยไปลอยมาพร้อมกับปล่อยน้ำแช่อยู่ในถังเหมือนเดิมอันนี้คืออาการของ pressure error นะครับอาการนี้พี่น้องเจอบ่อยแน่นอนครับเจอแล้วเจอมากเจอมาบ่อยแล้วและส่วนใหญ่ <coughs> มันจะเป็นรุ่นนี้นะครับ อาการนี้นะครับ อาการ pressure error นี้จะเกิดกับเครื่องซักผ้ารุ่นนี้นะครับ14 โล 16 โลที่เป็นฝากระจกแบบนี้นะครับพี่น้องนี่นะครับ มันจะเป็นบ่อย รุ่นนี้ก็ถูกงัดแงะบ่อยและพังมาเยอะนะครับ เพ <coughs> ราะฉะนั้น ผมเลยให้ คำแนะนำว่าที่ผมเคยทำมาว่า ทำไม pressure ถึง error ได้จาก reed switch นะครับ อย่างที่ผมได้อธิบายไปเมื่อกี้ครับว่า ไอ reed switch ตัวนี้ มันทำให้ pressure error หยุดการทำงาน เนื่องจากว่า ค่าของมันต่ำไปแล้วนะครับ ค่าของ reed switch ตัวนี้ต่ำไปแล้ว แต่ไม่ขึ้น C3 เนื่องจากว่ามันยังใช้งานได้อยู่ ความถี่ของมันนั้น มันน้อยมากเลยทำให้ pressure นั้นจับความถี่ของมันไม่ได้แล้ว และบางครั้งมันก็ยัง จับความถี่ได้ มันก็ทำงานได้เป็นบางครั้งนะครับ บางครั้งถ้ามันจับความถี่ได้ มันก็จะทำงานได้ทั้งวันเลยครับสองถังสามถังมันก็ซักได้ แต่พรุ่งนี้มาเรามาซักไม่ได้ เพราะว่าไอ้ตัวนี้ มันทำงานไม่ปกตินะครับพี่น้อง <coughs> เมื่อมันทำงานไม่ปกติ เบื้องต้นถ้าเป็นอาการของ pressure error เกิดจาก reed switch ตัวนี้นะครับพี่น้อง เราก็มาทำการต่อสวิตช์ตัวนี้ให้ตรงไปเลยนะครับไอ้ reed switch ตัวนี้นะครับพี่น้องเห็นไหมครับ วิธีการต่อก็สังเกตดูเอานะครับนี่นะครับนี่สายของมันจะมา แบบนี้นะครับสองเส้นนะครับนี่นะครับ ลักษณะแบบนี้ สังเกตดูนะครับ นี่นะครับ มันจะอยู่คู่กันนี่สองเส้น และอีกเส้นนี้มันจะห่างเห็นไหมครับ มันจะห่างออกมา แล้วก็ตัดสายสองเส้นนี่แหละครับ พี่น้องเอามาต่อตรงกันนี่นะครับ นี่นะครับ เอามาต่อตรงกันนะครับ เอามาต่อตรงกันเลยนะครับ เรามาต่อตรงกันเสร็จนะครับ พี่น้อง เอามาต่อตรงกันเสร็จ ปุ๊บ จากนั้นให้พี่น้องทำการถอด ให้พี่น้องทำการถอด pressure ออกมาก่อนนะครับ พี่น้องนะครับ ถอด pressure ออกมา ถอดสายแจ็คมันออกมาเสร็จแล้วก็ถอดสายยางออกมานะครับ ถอดสายยางออกมาแบบนี้นะครับนี่นะครับ ดึงออกมานะครับ เสร็จแล้วก็ทำการเป่านะครับ เป่าให้อากาศพวกนี้ออกจากสายยางไปให้หมดเลยนะครับ พี่น้อง เสร็จแล้วเราก็เอา มาประกอบใหม่นะครับเอาประกอบเข้าไปใหม่ ทีนี้เราก็มาเสียบใหม่ เสร็จแล้ว หลังจากที่เราต่อไอ้ reed switch ตัวนี้ตรงไปแล้วนะครับ พี่น้องพี่น้องก็ทำการ เริ่มซักใหม่นะครับ เริ่มซักใหม่เลยนะครับ ถ้ามันเป็น reed switch ตัวนี้ทำให้ pressure error อาการนั้นหายไปเลยครับ ไม่ต้องได้เสียเงินแม้แต่บาทเดียว ที่เราจะไปซ่อม ไม่ได้ถึงเราจะไปซ่อมก็ไม่ได้ลงทุนแม้แต่บาทเดียวนะครับ อันนี้คืออาการของ pressure error ให้ไปแก้ไขตามนี้นะครับ พี่น้อง ได้ผลมาแล้วนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้ว อาการของไอ้ฮิตาชิ มันจะเกิดกับไอ้จำพวกฝากระจกนี่แหละครับนี่แหละครับเจอบ่อย พี่น้องเราไปสังเกตดูนะครับว่า reed switch นี้สำคัญมากนะครับเพราะมันสามารถทำให้ pressure นั้น หยุดการทำงานและไม่สร้างความถี่ขึ้นมา CPU ก็ไม่สั่งงาน นะครับเพราะรุ่นนี้ฝากระจกก็ลอยดีมากนะครับลอยมาก <laughs> ลอยดีครับ <laughs> เห็นไหมครับสาเหตุมันมาจาก reed switch ไม่เสถียร และยังไม่เสียถ้ามันเสียไปโดยสนิทแล้ว มันจะขึ้น C3 นะครับพี่น้อง แต่ถ้ามันยังไม่เสียมันจะไม่ขึ้น C3 มันจะไป <coughs> ทำให้ pressure จับความถี่ไม่ได้ และสร้างความถี่ขึ้นมาให้ CPU ไม่ได้ จังหวะนั้นเดนน้ำทิ้งกำลังหมุนมันก็เลยหยุดการทำงานในช่วงนั้นและทีนี้ก็ปล่อยถังด้านในนี่นะครับ ปล่อยถังด้านในพร้อมกับน้ำอยู่ด้านในลอยไป หมุนไปหมุนมาอยู่นี่แหละครับไม่ไปเมื่อหมดเวลา CPU ก็ปิดเครื่องทันทีนะครับนี่นะครับอาการนี้และปล่อยน้ำแช่อยู่ในถัง จนเจ้าของต้องยกผ้าออกไปตาก <laughs> นี่นะครับน้ำแช่อยู่ในถังนี่นะครับอาการนี้เกิดจาก reed switch ไม่เสถียร ทำให้ pressure error นะครับ อาการนี้แก้ก็ง่ายมากแค่นี้เองนะครับพี่น้องให้พี่น้องเข้าไปตรวจสอบดูว่าอาการเหล่านี้เกิดขึ้นกับเครื่องซักผ้าพี่น้องหรือเปล่าครับและ อาการของเครื่องซักผ้าฮิตาชิอาการลวนไปลวนมาซักได้บ้างไม่ได้บ้างบางทีติดบ้างไม่ติดบ้างก็เกิดจากไอ reed switch ตัวนี้นะครับถ้าจะทำการเช็คซ่อมเครื่องซักผ้าฮิตาชิตอน เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ครับเมื่อมันมีอาการเกิดขึ้นมานะครับต้องเอาเครื่องซักผ้าฮิตาชิออกมาตากแดดให้แห้ง จากนั้นมานะครับพี่น้อง พี่น้องก็ทำการต่อตัวนี้ไปก่อนเลยนะครับพี่น้อง ต่อเจ้า reed switch นี้ไปก่อนเลยนะครับ ตัดตรงนี้นะครับสองเส้น เส้นนี้เราไม่เอา เราจะเอาสองเส้นนี้นะครับให้มา ต่อตรงกันแบบนี้ไปเลยนะครับพี่น้องนี่นะครับนี่นะครับสองเส้นที่เราตัดออกมาจากตัวนี้นะครับนี่นะครับ เราต่อตรงกันไปเลย เพื่อตัดปัญหา ระบบของ pressure error นะครับพี่น้อง ถ้า pressure error นั้น <coughs> ถ้าเรายังไม่ได้แก้ไขไอ้ตัวนี้นะครับพี่น้อง pressure ก็จะจำ <coughs> อาการรวนนั้น ได้อยู่เหมือนเดิมเสร็จแล้วพี่น้องกดยังไงมันก็ไม่ทำงานเหมือนเดิมครับจนกว่าพี่น้องทิ้งไว้นานๆอาจจะข้ามคืนก็ได้ เมื่อมันเรามาเริ่มทำการกดใหม่มันก็จะทำงานได้อยู่ แล้วมันก็เป็นหายหายในที่สุดมันก็จะ เกิดอาการอย่างที่ผมว่ามาเมื่อกี้เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นจะตรวจเช็คไอ้เครื่องซักผ้าฮิตาชิ ต้องต่อตรงไอ้ reed switch ตัวนี้ก่อนนะครับ เพื่อตัดปัญหาอาการรวนของระบบต่างๆนะครับเพราะไอ้ตัวนี้มันเป็นสัญญาณตัด สัญญาณทั้งหมด เพื่อให้ CPU phasor สร้างความถี่ให้ CPU นะครับพี่น้อง ไม่ว่าจะเป็น drain น้ำทิ้ง <coughs> ไม่ว่าจะเป็นไอ้สวิตช์ล็อกฝา ถ้าไอ้ตัวนี้ขาดตอนหรือไม่เสถียรนะครับ มันจะทำงานไม่ได้เลยนะครับพี่น้อง แต่อาการที่มันไม่ขึ้น C3 นั้น มันยังใช้งานได้อยู่แต่ค่าของมันต่ำ phasor จับความถี่มันไม่ได้ มันเลยทำให้ phasor นั้น เกิดอาการ error อาการ error ของ phasor เกิดจาก ตัวนี้ และ error ได้อย่างไร เพราะว่า CPU ไม่สั่งงาน เพราะ CPU ไม่สามารถ จับความถี่จากไอ้ phasor ได้ เมื่อ phasor จับความถี่ตัวนี้ไม่ได้ ทุกอย่างก็ขาดตอน เมื่อ phasor สร้างความถี่ไม่ได้ CPU ก็ไม่สั่งงาน ทุกอย่างก็ขาดตอนและปล่อยน้ำ ทิ้งแช่อยู่ในนี้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นอาการ phasor error แค่ต่อสายไฟตัวนี้ตรง และมาเริ่มทำการซักใหม่ มันก็ จบเกมนะครับทำงานได้ ง่ายมากนะครับ อันนี้ก็เป็น กลยุทธ์เคล็ดลับที่ผมนำมาเสนอให้พี่น้องได้ไปพิจารณาดูนะครับ และการวางยาตรงไหนให้กลับคืนมาที่เดิมก่อน ซ่อมเครื่องซักผ้าฮิตาชิแต่ละครั้งให้ต่อตรงไอ้ดีสวิตช์ตัวนี้ ก่อนไว้ก่อนทุกครั้งนะครับพี่น้องการต่อก็อย่างที่ผมอธิบายไปนะครับเส้นนี้เราไม่เอาเราจะเอาเส้นคู่กันนี่นะครับต่อนะครับ ครับหวังใจว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องทั้งหลายที่รับชมคลิปผมและขอบคุณมากนะครับ ที่กดติดตามให้กำลังใจผมมาตลอดนะครับ ขอบคุณมากนะครับพี่น้อง สวัสดีครับ